สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมค่ะ ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนบรรลุข้อตกลงโดยหลักการ เปิดเพดานหนี้สหรัฐ 2 ปี สภาคองเกรสเตรียมพิจารณาเล็งโหวตกลางสัปดาห์นี้ คลี่คลายวิตกสหรัฐผิดนัดชำระหนี้ หุ้นเอเชียเปิดบวกค่ะ ฟิวเจอร์สหุ้นสหรัฐเขียวขจี ราคาน้ำมันพุ่งทะยาน ยิวพันธบัตรสหรัฐขยับขึ้นในช่วงกลาง curve ส่วนอายุยาวย่อลงเล็กน้อย Dollar Index ทรงตัวเหนือ 104 ทองคำยังนิ่ง ขณะบิตคอยน์บวกแรงทะลุ 28,000 เหรียญตั้งแต่หัววัน เงินเฟ้อสหรัฐ Core PCE เร่งขึ้นเล็กน้อยและสูงกว่าคาด ทำให้ตลาดปรับความคาดหวังว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 25 basis point ในเดือนมิถุนายน โดย Fed Watch 2 สะท้อนโอกาสสูงเกิน 60% ขึ้นมาจากไม่ถึง 20% เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ คุณเจสัน เฟอร์แมน ศาสตราจารย์ฮาร์วาร์ด ผู้ที่คุณโมฮัมเหม็ด เอลเอเรียนเคยแนะให้ follow ถอดบางองค์ประกอบออกไปได้ตัวเลข Market Based Core PCE Inflation ซึ่งอิงตลาดแรงงาน พบว่าตัวเลขดังกล่าวชะลอตัว 4 เดือนติดต่อกันแล้ว นักกลยุทธ์KTAMยืนยันวิว 3 คลาย 3 ขาย 3 ซื้อ ยังคงเชื่อมั่นว่าเหตุการณ์จะค่อยๆดำเนินไปตามสมมติฐานที่วางไว้ มองตลาดกังวลมากไปเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ย วันนี้ค่ะ เน้นเข้าซื้อ KT Energy KT Mining และ KT China ต่อเนื่องจากวีคที่แล้ว มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,530.84 จุด ลบ 0.30% มูลค่าการซื้อขาย 38,787 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดัชนียังวนอยู่ในกรอบเดิมๆ ไม่เห็นความคืบหน้า โดยปัจจัยที่ให้น้ำหนักต่อตลาดคือเรื่องการเมืองในประเทศ การจัดตั้งรัฐบาล โดยกว่าจะเปิดสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรียังต้องใช้เวลา ระหว่างนี้ก็มีวิวาทะออกมาตลาดก็สวิงตาม ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 37,652 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.26% ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 34 บาท 68 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าจากเปิดตลาดเช้า เคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับค่าเงินภูมิภาค ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ เนื่องจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวขึ้นตามหุ้นกลุ่มเดียวกันในตลาดหุ้นสหรัฐที่พุ่งขึ้นเมื่อวันพฤหัส และหุ้นในกลุ่มส่งออกของญี่ปุ่นปรับตัวขึ้น โดยรับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินเยนที่แตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือน เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นิกิปิดไปที่ 3916.31 จุด บวก 0.37% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้รับปัจจัยบวกจากแรงช้อนซื้อ หลังจากตลาดร่วงลงติดต่อกันหลายวันทำการ อันเนื่องมาจากข้อพิพาทระหว่างจีนและสหรัฐ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,212.50 จุด บวก 0.35% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากการเจรจาเพื่อเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐมีความคืบหน้า ขณะที่หุ้นในกลุ่มชิฟพุ่งขึ้นเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน ท่ามกลางความเชื่อมั่นเกี่ยวกับแนวโน้มของ AI ดาวโจนส์ปิดที่ 93.34 จุด บวก 1.00% S&P 500 ปิดที่ 4,205.45 จุด บวก 1.30% และ NASDAQ ปิดที่ 12,975.69 จุด บวก 2.19%ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แม้ตลาดยังคงติดลบในรอบสัปดาห์ ท่ามกลางความกังวลอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาเพื่อทำข้อตกลงเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ DAX ปิดที่ 15,983.97 จุด บวก 1.20% CAC 40 ปิดที่ 7,319.18 จุด บวก 1.24%และฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ 7,627.20 จุด บวก 0.74%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนขายดอลลาร์และเข้าซื้อสกุลเงินที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ท่ามกลางความเชื่อมั่นเกี่ยวกับความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดเพิ่มขึ้นในวันศุกร์ค่ะ บวกขึ้นมา 1.17% ปิดที่ 72 ดอลลาร์ 67 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันปิโตรเลียมในช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ เนื่องในวันรำลึกถึงผู้พลีชีพเพื่อชาติ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นี้ค่ะ และความหวังเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐมีความคืบหน้า ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก 0.90% ปิดที่ 76 ดอลลาร์ 95 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดปรับตัวขึ้นในวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงของสหรัฐนั้น ได้กระตุ้นแรงซื้อสัญญาทองคำในฐานะแหล่งลงทุนประกันเงินเฟ้อ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายน บวก 0.03% ปิดที่ 1,944 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉัน วรวรรณ ตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ